สวัสดีเพื่อนๆชาว Lunar Card Corner ทุกคนครับสำหรับคลิป battle ของโปเกมอนในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น deck ซากุระบิสและฮันเทลเจอกับ deck โอรองเกะของแมรี่นั่นเองนะครับ deck ซากุระบิสแล้วก็ฮันเทลเนี่ยเป็น deck ที่สามารถโจมตีได้แบบรุนแรงมากๆเลยนะครับ ตีตามจำนวนการ์ดพลังงานน้ำที่ติดอยู่กับซากุระบิสนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูนะครับว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหน วันนี้ก่อนจะเริ่มนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คุยกับพวกเราได้นะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เปิดมานะครับทางฝั่งของ deck ซากุระบิสก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ เปิดมาด้วยปาลูลุนะครับแล้วก็ฝั่งโอลองเกะเปิดมาด้วยมาชิมาชิระนะครับ แล้วก็เข้า turn นะครับมาถึงก็ใช้ภาชนะแห่งผืนปฐพีนะครับ ทิ้งเป็นพลังงาน reversal นะครับ แล้วก็หาพลังงานน้ำ2ใบขึ้นมือครับ แล้วก็ติดไปที่ปาลูลุครับผม แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ เข้าสู่ turn ของฝั่งโอลองเกะนะครับ แล้วก็โอ้โหลง 3 ตัวเลยครับ เป็นเบโลบานะครับ แล้วก็ยูกิวาราชิและมาชิมาชิระอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้เปปเปอร์เลยครับ หา item กับ item ติดโปเกมอน โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า deck ของฝั่งซากุระบิสเนี่ยค่อนข้างจะแพ้ทางโอลองเกะเลยนะครับ เนื่องจากเป็นตัวเล็ก แล้วฝั่งโอลองเกะเนี่ยสามารถที่จะกระจาย damage ได้นะครับ แล้ว item ติดโปเกมอนครับ หาเป็น machine ท่าต่อสู้ Evolution นะครับ และ item ครับเอาเป็นลูกอมประหลาดครับผม แล้วก็ติดพลังงานครับ แล้วก็ Evolution เลยครับ 2 ตัว เป็นกีโมแล้วก็นี่ครับยูคิเมโนโกะนั่นเองนะครับ ฉากกั้นแช่แข็งเนาะโปเกมอนที่มีความสามารถนะครับ ก็จะเจ็บตอนจบ turn เนาะ เอาละครับก็เจ็บไปครับสำหรับมาชิมาชิระตัวละ 10 นะครับ แล้วก็เข้า turn จั่วครับฝั่งของซากุระบิสวางลงไปเป็นเชมินนะครับสำคัญเลยครับสำหรับ deck ตัวเล็กต้องวางเชมินเพื่อป้องกันการโจมตีด้านหลังนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะป้องกัน damage 30 จากโอลองเกะ EX ของแมรี่ได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นโปฟินมิตรภาพนะครับแล้วโปฟินมิตรภาพก็หาเป็นปาลุลุแล้วก็ปีนะครับ ลงไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ติดพลังงานครับอีกใบหนึ่งแล้วก็หนีเลยครับ หนี2นะครับเอาปีขึ้นไปครับ แล้วก็ใช้กำมือจั่วครับจั่วจนมือมี 7 นะฮะ เข้า turn ฝั่งของ deck โอรองเกะนะครับเจ็บไปอีก 10 นะเป็น 20 แล้วนะครับ แล้วก็ใช้โปฟินมิตรภาพครับ หาโปเกมอนพื้นฐานนะครับ HP ไม่เกิน 70 เป็นเบโรบากับชาริทัตสึครับ ปัจจุบันเนี่ย deck ของโอรองเกะก็จะมีการเอาชาริทัตสึมาใส่อยู่บ้างนะครับไม่เอาครับ เปลี่ยนก่อนครับ สุดท้ายตัดสินใจเลือกเป็นซูโบมี่นะครับ เลือกเสร็จก็สับครับ แล้วก็โยนเลยครับ 20 ฮะ แล้วก็หนีครับ เอาเป็นซูโบมี่ขึ้นไป อ๋อ จะเอาซูโบมี่มาตีปิดนะครับ แล้วก็ใช้นันจโมะก่อนครับ ต่างฝ่ายต่างเอาการ์ดเข้าไปไว้ใต้ deck นะครับ แล้วจั่วตามการ์ดรางวัลนะ ตอนนี้ก็จะจั่วคนละ 6 นะครับ แล้วก็ติดพลังงานความมืดอีกใบหนึ่งครับ แล้วโยน 20 ใส่เชมินนะครับ เชมินเนี่ยจะป้องกันเฉพาะการโจมตีไปด้านหลังนะครับ การโยนตัวนับ damage เนี่ยกันไม่ได้นะสำหรับเชมิน ซูโบมี่เมื่อกี้ครับตีปิดไปเลยฮะ โอ้แล้วมีการใช้การ์ดนี่ครับไห่ใต้ครับผม ไม่ค่อยเห็นคนเอามาใส่เท่าไหร่นะไห่ใต้นะครับไห่ใต้บอกว่าเลือกการ์ดบนมือ2ใบนะครับเรียงตามลำดับที่ชอบกลับไปใต้ deck นะครับหลังจากนั้นจั่วการ์ด4ใบจากสำรับการ์ดนะครับแล้วก็วิวัฒนาการซากุระบิสเลยครับแล้วก็โจมตีนะครับถ้าไม้ตายของซากุระบิสนะครับเมื่อโจมตีเขาสามารถเอาพลังงานนะครับจากมือนะพลังงานพื้นฐานน้ำนะครับไปติดเพิ่มได้นะครับแล้วก็เพิ่ม damage นะครับ ลูกละ30เลยนะครับถือว่ามีโอกาสตีแรงได้อยู่นะครับโดน KO ไปครับ แล้วก็ใช้โบทาวครับผมแล้วก็ใช้เป็น ไปหามยามราตรีครับดึงกลับขึ้นมาเป็นซูโบมี่นะครับแล้วก็โยน damage ครับโอ้โหโยนไปตัวละ20ครับคือ เคมินนี่โยนจนน็อกเลยฮะแล้วก็ซูโบมี่ครับ ตีเข้าไปอีก10แล้วล็อก item นะฮะ แล้วก็ตีเลยครับตีน็อกนะครับ ฝั่งของโอลองเกะครับเอามาชิมาชิระขึ้นมา ติดพลังงานไปที่มาชิมาชิระครับผม ตัวหนึ่งแล้วก็โยนครับ40โอ้โหผมบอกเลยว่า ไม่ต้องถึงมือโอลองเกะเลยครับจุดนี้ แล้วก็ไปหามยามราตรีครับเหมือนเดิมครับหนี แล้วก็เอาขึ้นไปครับ แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์ครับทิ้งหมดมือครับแล้วก็จั่ว7ใบนะฮะ แล้วก็ตีครับ10 damage แล้วก็จั่วขึ้นมาครับเข้า turn นะครับต้องเรียกว่าน่าจะโอ้โห ค่อนข้างแพ้ทางทีเดียวนะแล้วก็ตีปิดไปครับซูโบมี่โดนอีกแล้ว แล้วเป็นกีโม่ครับขึ้นมา อาจจะลืมวางตัวนับ damage จากฉากกั้นแช่แข็งนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้โบทาวครับเลือกมาชิมาชิระมาอีกตัวหนึ่งมาชิมาชิระเนี่ยคือมีผลมากๆนะกับการเล่นกับตัวเล็กนะครับ อันนี้ครับเจ็บจากฉากกั้นแช่แข็งนะครับ ยิมสไปทาวนะครับเรียกโอลองเกะมาโอลองเกะครับพังอัพดึงพลังงานความมืด2ใบมานะครับติดที่ตัวเองครับ โอ้โห คืออย่างนี้ KO ตัวข้างหลังได้อีกนะครับ เนี่ยครับวางครับวางจน KO เลยครับนี่ฮะ เก็บไปอีก1รางวัลนะครับ แล้วก็ใช้คันเบ็ดชั้นยอดครับ แล้วก็ตีครับข้างหน้า180ข้างหลัง30ครับ ไม่มีเชมินกันแล้วนะเก็บไปอีก1รางวัลครับแล้วก็ฉากกั้นแช่แข็งทำให้มาชิมาชิระครับ โดนไปอีกตัวละ10 damage ครับ เข้า turn ฝั่งซากุระบิสครับ วางคิจิคิจิสึนะครับแล้วก็วิวัฒนาการซากุระบิสครับแล้วก็ติดพลังงาน แล้วก็ใช้โปฟินมิตรภาพนะครับ หามา 2 ตัวนะครับ เนี่ยดูจังหวะแล้วจริงๆฝั่งของซากุระบิสเนี่ยก็ต้องการอีกแค่ 3 การ์ดรางวัลนะครับแล้วก็ใช้เป็นภาชนะแห่งผืนปัตตภีครับผมทิ้ง 1 ใบนะครับแล้วหาพลังงาน พื้นฐานนะครับ2ใบขึ้นมือ หาเป็นพลังงานน้ำครับ ทั้ง2ใบเลย แล้วใช้เปรหามยามลาตีครับเก็บขึ้นมาเป็นเชมินเชมินมากันด้านหลังไว้ให้นะครับหลังจากนั้นครับจั่ว3จากพลิกวิกฤตของคิจิคิจิสึนะครับแล้วก็ใช้ภาชนะแห่งผืนปัตตภีอีกใบหนึ่งครับ ทิ้งการ์ด1ใบแล้วก็หาพลังงานพื้นฐาน2ใบนะ แล้วก็ก่อนจะตีครับซากุระบิสสามารถติดพลังงานเข้าไปได้นะดูกี่ใบครับเนี่ย โอ้โห1 2 3 4 5 6ใบครับ6ใบก็คือ180 damage นะครับ ก็กลายเป็น200ครับ ว่าด้านหลังนี่มาชิมาชิระเรียกว่า โอ้เจ็บเยอะมากครับ จั่วครับ1ใบเข้า turn นะครับเชมินเจ็บอยู่1นะฮะ แล้วใช้กล่องลับนะครับทิ้ง3ใบหาเป็น คำสั่งของบอสครับลูกอมประหลาดนะครับ แล้วก็โบทาวครับผมโอ้โห อันนี้น่าจะได้ทุกอย่างที่ต้องการพร้อมมากๆแล้วครับ แล้วติดพลังงาน1ใบให้มาชิมาชิระครับผม และใช้คำสั่งของบอสครับ ดึงเป็นคิจิคิจิสึครับผม แล้วก็เอาลิงโยนนะครับแล้วก็โอลองเกะตีซ้ำก็สามารถที่จะน็อกได้2การรางวัลก็คือจบเกมเลยนะครับก็เป็นฝั่งของโอลองเกะที่ชนะไปนะครับสำหรับเกมนี้ก็ถือเป็น deck ที่เก่งมากๆนะครับในยุคปัจจุบันของโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมภาษาไทยนะโอลองเกะนะครับก็เป็นตัวที่เลือดก็เยอะนะครับแปลงร่างขึ้นมาก็ไม่ยากนะครับแล้วพอแปลงร่างได้ปุ๊บเนี่ยเขามีทุกอย่างเลยครับตีได้นะครับกระจาย damage ด้วยนะครับข้อเสียเดียวของ deck โอลองเกะก็คือมันไม่มีการ์ดจั่วนะครับส่วน deck ซากุระบิสนะครับถึงแม้วันนี้เราจะไม่เห็น damage ที่มันถล่มทลายนะครับแต่จริงๆแล้วโปเกมอนตัวนี้ตีได้แรงมากๆเลยนะครับใครที่สนใจ deck ตัวเล็กซากุระบิสกับฮันเทลผมว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับและวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Gym Battle ของ Lunar Card Corner นะครับไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้จากเพียงเท่านี้สวัสดีครับ